สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับเรา ได้รับเกียรตินะฮะในการมาสัมภาษณ์กับผู้บริหารของบริษัท 24 ชั่วโมงนะครับที่มีรายได้เกิน 7 หลักนะครับจากธุรกิจนี้นะครับ คือคุณจูนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาสัมภาษณ์คุณจูนนิดนึงก่อนว่าก่อนหน้าที่จะมาทำ 24 ชั่วโมง Coffee นะฮะ
ค่ะ
คุณจูนได้ทำธุรกิจอะไรมาก่อนหน้านี้ครับ
ได้ค่ะก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนนะคะก็ถามว่าจุนทำมาธุรกิจอะไรมาก่อนจุนทำด้านสถานบันเทิงค่ะ สถานบันเทิงเป็นไงคะช่วงนี้เราโดนสั่งปิดค่ะแล้วก็เราเลยแบบนี่คืออาชีพเก่าของเราที่เราทำทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะแต่มันยังเปิดไม่ได้เท่านั้นเอง
อื
นะคะ
มครับผมแล้วทำไมถึง มองเห็นโอกาสในแฟรนไชส์24 ชั่วโมงแล้วถึงเลือกเข้ามาตัดสินใจเข้ามาทำที่นี่ครับ
ก่อนอื่นก็บอกว่าก็เพราะวิกฤตนี่แหละค่ะจุนบอกตรง วิกฤตนี้มันทำให้เรา รู้ว่าเราอยู่เฉยไม่ได้ มันเลยทำพอเราเห็นช่องทางปุ๊บจูนก็ไม่ช้านะคะในการตัดสินใจทำ พอเราเห็นข้อมูลมันก็เลยบอกเราบอกตัวเองว่าเราต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมันก็เลยทำให้เรา ไม่ช้าในการตัดสินใจในการลงมือทำมันเลยทำให้เรามีผลลัพธ์ได้เร็วเหมือนกันในที่นี้ค่ะ
อืมแล้วผลลัพธ์ที่เราได้รับจากการเข้ามาร่วมแฟรนไชส์นี้ได้ผลลัพธ์อะไรบ้างในระยะเวลากี่เดือนครับ
จูนบอกตรงว่าพอเราเห็นปุ๊บเราทำใหญ่ บอกตรงว่าเราทำใหญ่ สิ่งที่เราเห็นในระยะเวลา8เดือนนี้นะคะมันทำให้จูนมี เกือบ1,000แฟรนไชส์ ตัวเลขหย่อนนิดหน่อยจะถึง1,000แฟรนไชส์ มันทำให้เราสามารถแตะหลักล้านภายใน4เดือนนะคะในธุรกิจนี้ในการที่เราทุ่มเทนี่คือผลลัพธ์ของจูนในวันนี้แล้วก็มีคนเข้ามาเยอะแยะเลยค่ะในธุรกิจของเราในเรื่องของแฟรนไชส์นะคะ
อืมโอเค สุดท้ายครับอยากจะให้คุณจูนให้กำลังใจกับเพื่อนๆที่กำลังรับชมการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับทางออนไลน์ครับ
ก็ก่อนอื่นจูนต้องบอกก่อนเนาะวันนี้ถ้าเราเห็นโอกาสนะคะสิ่งที่จูนเห็นคือคำว่าโอกาส จูนเห็น24คือโอกาส จูนเห็น24เป็นเครื่องมือในการทำเงินในยุคของโควิดนี้แล้วของเราคือพอเราเห็นมันเป็นกระแส ที่จับต้องได้ที่คนทั่วไปก็จับต้องได้แล้ววันนี้ธุรกิจของเราคือการสร้างอาชีพให้คนนะคะจูนอยากจะบอกว่าวันนี้24คุณฝากชีวิตได้ค่ะ มันจะทำให้คุณรอดในวิกฤตนี้ค่ะมันอยู่ในกระแสได้จริงค่ะจูนก็อยากจะเชื้อเชิญแล้วก็อย่าหมดกำลังใจนะคะในยุคนี้เมื่อไหร่ที่เราหมดกำลังใจมันจะทำให้เราไปต่อไม่ได้วันนี้คุณแค่ลุกขึ้นสู้มาทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อชีวิตคุณจะได้รอดนะคะวันนี้อย่ารอโอกาสนะคะคุณแค่วิ่งเข้าหาโอกาสนะคะวันนี้24คือโอกาสหนึ่งที่ดีมากสำหรับจูนนะคะจูนอยากจะเชื้อเชิญอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็รับฟังวันนี้เครื่องมือนี้สุดยอดมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เป็นการสัมภาษณ์ที่มีคุณค่ามากๆเลยนะครับที่ทุกท่านจะสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตของทุกท่านได้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณจูนนะครับผู้บริหารของเรานะครับที่มาให้วิสัยทัศน์ดีๆในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ สร้างโอกาสร่วมกับ ทาง 24 ไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ